จากกรณีเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีของไทยได้เดินทางเยือนสปปลาวอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของท่านสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีลาว โดยมีท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมคณะครับ การเยือนครั้งนี้ครับถือเป็นการเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีของไทย ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างสองประเทศบนพื้นฐานของหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็น และเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มและเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวในปีนี้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยได้หารือทวิภาคีกับท่านสอนไซศรีพันดอน แล้วก็เข้าเยี่ยมคารวะท่านทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสปปลาว โดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะสานต่อขยายความร่วมมือในทุกมิติ ทั้งการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงอย่างสม่ำเสมอ มีการยกระดับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาข้าม มีการยกระดับความร่วมมือในการแก้ปัญหาข้ามแดนที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนและภูมิภาค โดยเฉพาะการปราบปรามยาเสพติด การฉ้อโกงออนไลน์และการค้ามนุษย์ เห็นพ้องต้องกัน เห็นพ้อง เห็นพ้องเพิ่ม เห็นพ้องเพิ่มความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะปัญหาหมอกควันข้ามแดน และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในแม่น้ำโขง รวมถึงการพัฒนาระบบแจ้งเตือนและกลไกการพยากรณ์อุทกภัยร่วมกันครับ ขณะเดียวกันจะเสริมสร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและการคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะบริเวณชายแดนเพื่อบรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมูลค่าการค้าในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ครับยังเร่งผลักดันโครงการความเชื่อมโยงทั้งถนน รถไฟ และอากาศ โดยไทยและสปปลาวจะผนึกกำลังกันเพื่อเป็นแลนด์ลิงก์ที่เป็นสะพานเชื่อมการคมนาคมขนส่งในภูมิภาค ซึ่งขณะนี้ครับก็เตรียมพิธีเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซอย่างเป็นทางการปลายปีนี้ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของการคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงกับเวียดนามด้วย รวมทั้งเร่งรัดโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ เช่นการปรับปรุงเส้นทางหมายเลข สิบสอง การก่อสร้างสะพาน การก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ที่จังหวัดหนองคาย เพิ่มความร่วมมือด้านพลังงานสะอาดและการดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมสีเขียว โดยไทยพร้อมสนับสนุนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภาคการท่องเที่ยวของสปปลาว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Post Today โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ ด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับ แล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะ ในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับ วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดี่ยวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วย ลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ